สวัสดีครับ เสียงของ jason ที่เพื่อนๆได้ยินไปเมื่อสักครู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากทั้งในหนังหรือในเกม เพื่อนๆหลายคนอาจจะมีข้อสงสัยนะครับว่า เสียงนั้นมีที่มาที่ไปและมีความหมายว่าอย่างไร ซึ่งที่มาที่ไปของเสียง jason ก็มาจากประโยคนี้ครับ
Kill her, Mommy. Kill her. Don't let her get away, Mommy. Don't let her live.
โดยที่เหตุการณ์นี้นะครับ เกิดขึ้นขณะที่แม่ของ jason กำลังแก้แค้นให้กับ jason และประโยคที่หลอนอยู่ในหัวของแม่ jason นั้นก็คือ kill her mommy ซึ่งประโยคนี้นะครับ เมื่อพูดวนไปวนมาเรื่อยๆ ก็จะเหลือเพียงแค่คำว่า kill กับ mom และคำว่า kill กับ mom ที่เหลือนี่แหละครับ เป็นที่มาของเสียง jason เอาเข้าจริงๆแล้วฟังดูก็ไม่คล้ายสักเท่าไหร่นะครับ แต่จากหลายๆเว็บไซต์นะครับ ก็อ้างอิงที่มาของเสียง jason จากประโยคของแม่ jason ประโยคนี้แหละครับ เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมการสตรีมสดนะครับ อย่าลืมไป follow Twitch ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการสตรีมสดทุกครั้ง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับผม